สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการจับแพะนะครับวิธีการบังคับแพะนะครับ ในกรณีที่เราเป็นมือใหม่เรายังจับแพะไม่เป็นนะครับ ว่าเราจะจับตรงไหนส่วนไหนของแพะได้บ้างนะครับในการที่จะบังคับแพะ ในการฉีดยาหรือว่าตัดแต่งเล็บอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับตัวแพะนะครับ มาดูอย่างนี้นะครับในกรณีที่แพะหันหน้าเข้าหาเรานะครับ แพะหันหน้าเข้าหาเรามาอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลยครับ จับเขาเลยอย่างนี้นะครับ จับเขาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อยู่แล้วจับเขาปุ๊บ นะครับพลิกปั๊บนะครับพลิก อย่างนี้นะครับ ก็ แล้วก็ล็อก นะครับช่วงหัวไหล่นะครับ ช่วงหัวไหล่อย่างนี้นะครับ ในกรณีแพะท้องก็คืออย่าให้แพะขยับมากนะครับ อย่าให้แพะขยับมากแล้วก็ต้องจับนะครับขาช่วยหนีบช่วงหัวไหล่นะครับแล้วก็มือก็จับช่วงนี้นะครับ ส่วนกรณีที่แพะ ไม่มีเขานะครับให้จับหูนะครับ จับหูเลยนี่ครับ อย่างนี้ จับโคนเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็อยู่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ หมุนปึ๊ก อย่างนี้ครับนี้ก็ได้
จูเจ๋า
นะครับ นี่ อย่างนี้แล้วก็ฉีดถ้าฉีดยาก็ฉีดนี่ครับ สามเหลี่ยมแผงคอนะครับสามเหลี่ยมแผงคอฉีดยานะครับ นี่ครับ นี่คือการบังคับแพะที่ถูกต้องนะครับ ก็คือจับเขานะครับไม่มีเขาจับหู ด้านในนะครับ ในกรณีที่แพะวิ่งหนีหันหน้าวิ่งหนีเรานะครับ จับส่วนไหนนะครับ นี่ครับ จับขาหลัง นะครับหนึ่งข้างจับขาหลังหนึ่งข้างนะครับ แล้วแพะก็จะอยู่นิ่งเลย ถ้าไม่นิ่งก็ดิ้นไปไหนไม่ได้นะครับจับแค่ข้างเดียวนะครับขาหลังอย่างนี้ นะครับ เพื่อ ไม่ให้แพะมันขัดขืนอะไร ส่วนมันจะดิ้นไปไหนมันก็ดิ้นไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่คือการบังคับสัตว์นะครับ จับแพะ ก็จะมี จับเขา จับหู จับขาหลัง นะครับ ตรงนี้ก็นี่คือการบังคับ ในการจับแพะนะครับวิธีการจับแพะที่ถูกต้องนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่สอบถามมานะครับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับว่า วิธีจับแพะเป็นอย่างไรก็เราก็ได้ถ่ายทอดลงไปแล้วตรงนี้แล้วนะครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่มีความรู้มากกว่านี้ หรือว่ามีเทคนิคที่แตกต่างออกไปอย่างนี้ก็สามารถแนะนำมาทางช่องได้นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร มือใหม่ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยังไงแล้ววันนี้ก็ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ทางช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรนะครับอยากรู้เรื่องอะไรอยากทราบเรื่องอะไรก็เดี๋ยวเราจะ ไปศึกษาหาความรู้เพื่อมาถ่ายทอด ให้ทางช่องทางนี้นะครับทางช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรนะครับยังไงแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ